สวัสดีตอนเช้า Guten Morgen อยู่ที่เดิม อยู่ที่โรงแรมเหมือนเดิม ตอนเย็นบิน บัสซ่าน ตอนเย็นจะบินแล้ว ถึงเยอรมันประมาณตอนเย็นนั่นแหละวันจันทร์พี่น้องเอ๋ย <coughs> เห็นสามประเทศพุ่นเด้อปีนี้เมื่อนี้บิน <laughs> ต่อเครื่องสามประเทศพุ่นนะ มื้ออื่นก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วอีนางบาน <coughs> พรุ่งนี้ก็ต้องลางานต่อ วันอังคารถึงจะได้ทำงาน เมียงกรุงเทพบางกอก Morgen früh Vormittag Schöner schöner Bangkok Schöner Bangkok อันนี้ยุงมันเมื่อคืนนี้ พายุงมันเข้าโรงแรม อันนี้ทางอีกทางหนึ่งของ
Jo, mit dem neuesten Flieger, direkt Garage.
เมืองบางกอก เชิญนะ
Ja?
อืม
Von Spanien mit dem neuesten Flieger.
เชิญ
Lufthansa, Airbus A321 Neo.
ข้างนอกเมืองบางกอก บางกอก แบงคอก นะ Neue Flugzeug
Ja, der Neo, das ist die neue, die Lufthansa
ปลาข่อยเหม็นแล้วพี่น้องบักหอยก็ได้เอาถิ่มเด้อมันเน่า ในกระเป๋าหลายคืนแล้วสองคืนแล้ว นี่คืนที่สามกำลังสิมาหอด เน่าแล้ว ลาแล้วนะบางกอกวันนี้ไม่อยู่แล้ว จะไปทำงาน <laughs> สวยป่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดบ้านแบบนี้ก็เฮ็ดเด้อนี่เบิ่งในงามบ่ อันนี้อ่างล้างหน้ามีกระจก โอ้ยกว้างดีส่วนนี้ก็อ่างอาบน้ำกว้างดีมาก นี่ก็ตู้อาบน้ำอันนี้ก็ toilet แต่สวย ใครอยากสร้างบ้านแบบนี้ก็โอเคเลยนี่ห้องนอนใหญ่มาก เมื่อวานนี่ซื้อของพะรุงพะรังอยู่สนามบิน บาดที่นี่ก็ยัดใส่กระเป๋าน้ำหนักก็เกิน บัดนี้จักเขาสิว่าจั่งใด พวกสนามบินก็ได้ เขาว่าพะรุงพะรังมันไปยากมายาก ก็เลยยัดใส่กระเป๋าใหญ่ใบเดียวเลย คันเขาให้ถิ่มก็สิถิ่มตั๊ว คันเขาว่าน้ำหนักเกินเนาะ แต่ว่าถิ่มไปแล้วคือบักหอยหั่นล่ะ เพราะว่ามันเน่าเหม็น คับกระเป๋าเลย โอเคค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่นะคะ